อีพบทที่ 7- 11ถึงสิเโซเรียนการจากอิทธิปิโสไปจนถึงโลคาวูปัสเมนตุเตจำนวน3จบจบที่1บทที่7พุทธานุสติอิทธิปิโสเพราะว่าอรหังสม,มาสัมพุทโววิชาจาณะสัมปันโนสุขโตโรกาวิทูอนุตโรปุริสธรรมมสาราทิสัตถเวมนุสานังพุทโภควาติบทที่8ธรรม,มานุสติสวาคาโตพระววตาธรรมโมสันทิตโกอาการิโกเอหิปัสสโกโอปัญโกปัจจตังเวทิตักโพวิญญูหิติบริกา้าสังฆานุสติ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคคานิอัตัปปุริสปุคาลาเอสสะภควะโตสาวกะสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทากิเนโยอัญชลีกัลณิโยอนุตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ บทที่สิจินดามณีปียังมันตังจินดามณีปียังมันตังยะสังธาสังโกนางอุปัสันติสินเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัณจะมหาราชาตะวังมังโปสัตตุนทิปังกาเลเทโวสุโปเสริกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาริปุโตพระวันตุมีสิทธิลพังชนะนนเยมณีจินดาปียังจะท่านางสภเชนาพระหูชนาปียังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสกตวาสกตวาพุทธรัตนังโอสถทางอุตมังวะรังอีตังเทวมนุษสานางพุทธเตเชนะสโสดินานะสันตุปัตถวาสพเพทุขาวูปสเมณตุเตสกตวาธรรมารัตนังโอสถทางอุตมังวะรังปารีราหูปสัมมานังธรรมเตเชนะสโสดินานะสันตุปัตถวาสพเพพยาวูกัสวูปสเมณตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถทางอุตมังวะรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆเตเชนะโสถินา นสันตุปัตถวาสาเพรโรคาวูปะสะเมนตุเตจบที่สองบทที่เจ็ดธรรมานุสติอพุทธานุสติจิวิโสประกวาอรหังตสม,มาสัมบุตรวิชาจารสมันโนสุกโตโรกัวิทูอนุตรโรปุริตธ,ธรรมมาตาลาทิสัตถาเทวมนุสกานังบุทรโธประกาติ บทที่8ธรรมานุสติสวาคาโตะคะวาตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติบรติกาสังฆานุสติสุปฏิปันโนพคะวาโตสาวกะสังโฆชุปฏิปันโนพคะวาโตสาวกะสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆญาติ่ัางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุขาลเอสภะคะวะโตสาวกะสังโฆ อาหูเนยโยปาหูเนยโยทาก,กินเนยโยอัญชลีกาลนิโยอ,อนุตตรังคุญยัคเฮตังโลกตัตตาติบทที่สิบจินดามณีปีอังมันตัง กินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปัตันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโปตันจะมหาราชาตะวังมังโปสุสัตุโนทีปางกาเรเทวสุโปเสธษีกินจีเทวเยสโกปจชังทศมิงกินเนวัตตาปียังกันตังสาริปโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนะนาเยมณียินดาปียังต่านังสเพชนาพระหุชนะปียังมะมะบทที่สิบเอ็ดสกัตตวะสกตวาพุทธัตานังโอสะังอุตมังวะรังหีตัง เทวมนุษย์นังพุทธเตเจนโสธินานะสันตุปัตถวาสเพทุขาวุปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวัรังปริดาหูสุสกัตธรมนังธรรมเตเจนโสธินานะสันตุปัตถวาสเพพยาวูปสเมนตุเตสกัตตวาสังฆาตตนังโอสถังอุตมังวัดังอาหูเนย่างปาหูเนย่างสังฆเตเจนโสธินานะสันตุปัตถวาสเพโรคาวูปสเมนตุเตจบที่สามบทที่เจ็ พุทานุสติปิฏิมิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารสัมปันโนสุกโตโลกัมจุวนุตโรปุริสธรรมะตาเลติตาตาเทวมนุสานังผุโตภควาติบทิแปดธรรมานุสติสวาคาโตภควาตาธรรมโมสันติติโกอกาลิโกเอหิปัสิโกโอปัญญิโอปัญญิโกปัดจตังเวทิตาโพมิยูหิติบทิเก้าสังฆานุสติ ุปฏิปันโนพคะวาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพคะวาโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนพคะวาโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพคะวาโตสาวกสังโฆยาติสังจตาริปุริสยุคานิยตตาปุลิสภูคฆลาเอสบัคขวาโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทาขิเนยโยอัญชลีกาณีิโยอนุตตนังปุญญักเขตังโลกัสสาติปุริสิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโผตันจามหาเดมหาราชาตะวันงโปสัตุโนที่ปังกาเรเทโวสุโปเทธิกินติเทโวเยสโกปัจฉังทศมิงกินีวาสันตปียังสาริปุโตพระวันตุเมสิธิราพังชนะนะเยมณีจินดาปียังจะท่านังสัพเพชนะพระหูชนะปียังมามะบทที่สิบเอ็ดสกัตวา สกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุตานังพุทธเเจนะโสทินานะสันตุปัตตวาสเพทุกขาวุปสเมตุเตสกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริราหูปัตมะนังธรรมเตจนะโสทินานะสันตุปัตตวาสเพพยาวุปสเมตุเตสกัตวาสังฆรัตตนังโอสถังอุตมังวรังอ้าหูเนยังป้าหูเนยังสังฆเตจนะโสทินานะสันตุปัตตวาสเพโรคาวุปสเมตุเต